เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อทรินดีเอ็มเธอเป็นนักจิตบำบัดครั้งหนึ่งเธอบังเอิญวางยาเธอเข้าไปในห้องของชายแปลกหน้าคนหนึ่งปรากฏว่าคนคนนี้เป็นคนมีราคะซึ่งอดไม่ได้ที่จะลากเธอไปที่เตียงเมื่อเห็นเธอแต่เมื่อเห็นหน้าของเขาทรินดีเอ็มก็ไม่สู้กลับและเต็มเรือทันทีอย่างไรก็ตามในเวลานี้เธอไม่รู้ว่าตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปแปดเดือนต่อจากนี้วันนั้น ฉันรู้ว่าฉันมีเนื้อและเลือดของเขาอยู่ในตัวฉันแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการสมรู้ร่วมคิดของนักปราชญ์ผู้ทำให้ความเข้าใจของฉันแข็งแกร่งขึ้นทรินดีเอ็มรู้ว่าเธอถูกขังไว้เธอจึงอ้อนวอนต่อไปแต่เทอาไม่ยอมปล่อยเธอและต้องการพาลูกในครรภ์ของเธอไปอาย่างไรก็ตามในขณะนี้ทรินดีเอ็มรู้ว่าบุคคลในแผนคืนนั้นควรพยายามเข้าใจไม่ใช่เธอในเวลานี้เธอไม่สนใจชีวิตหรือความตายของทรินดีเอ็มแต่บังคับให้เธอกินยาคุมกำเนิดเพราะทารกในครรภ์ของเธอจะกลายเป็นกิ่งมะกอกที่จะทำให้เธอกลายเป็นนกฟีนิกซ์และก้าวเท้าเข้าไป บ้านของครอบครัว และเปลี่ยนฉากหลังจากพยายามขอร้องอย่างหนักลูกของเธอก็ยังถูกพาตัวไปในเวลานี้เมื่อทรินดีเอ็มหมดสติชายคนหนึ่งปลุกเธอเมื่อทรินดีเอ็มตื่นขึ้นมาเธอก็ตระหนักว่าลูกของเธอไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป ลินรู้ว่าลูกของเธอถูกคนที่เข้าใจเธอพาตัวไปและขอร้องให้ชายที่อยู่ตรงหน้าเธอช่วยเธอไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามแต่แล้วกลับพบว่ายังมีเด็กอยู่ในท้องของเธอเด็กหญิงคนนี้ยังเป็นทารกเด็กที่เธออยู่ในท้องแม่เมื่อห้าปีก่อนตอนนี้กลายเป็นแล้วและผู้ชายคนนี้คือประธานประธานคณะกรรมการบริหารของจองทอนกรุ๊ประหว่างเดินอยู่ก็มีป้าจากที่ไหนสักแห่งเข้ามาทำเป็นโกงต่อหน้าเขาในตอนนี้เขาไม่ลังเลเลยยื่นเช็คให้เธอปกติเธอเป็นตัวแทนแก้บนเธอต้องการเงินคนธรรมดาเธอเห็นว่าเขาไม่สนใจจึงขู่ว่าจะแจ้งความกับตำรวจจู่ๆก็มีคนจับดราม่าจึงมาดุเขาทันใดนั้นก็มีเด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งเข้ามาช่วยเหลือจนเกือบถูกทุบหน้ารถรางตะโกนออกมามีคนสามคนวิ่งเข้ามาทุบตีเธออย่างไม่มีสติเด็กหญิงตัวเล็กๆเห็นดังนั้นเธอจึงตัดสินใจขอเจ้าสาวให้หมอนแม่ของเธอเป็นเวลาห้าปีตามลำพังในเวลานี้เด็กหญิงขายาวถึงรักแร้ก้าวไปข้างหน้าปรากฏว่าเธอเป็นแม่ของเด็กคนนี้เมื่อพูดแล้วก็รู้ว่าเด็กเป็นโรคตัณหาในเด็กผู้ชายจึงย้ายไปอยู่กับแม่แถมยังทำให้ ซี อี โอ คนนี้เข้าใจผิดว่าเขาจงใจกินเธอตบเขาเลยตอนนี้คุณหยุดฉันที่นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ยิ้มอย่าง ไอ ไอ ที เอ็ม โอ ทอมยังยิ้มแล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้ทรินดีเอ็มราวกับว่าเขาต้องการจูบเขาเพื่อขอโทษขณะที่ริมฝีปากทั้งสองแนบชิดกันก็มีคนวิ่งเข้ามาหาเธอแล้วว่าว่าเธอเป็นอีตัวเมื่อมองย้อนกลับไปฉันพบว่านั่นเป็นเพียงการพยายามทำความเข้าใจให้มากขึ้นเพราะฉันไม่ปล่อยให้ทรินดีเอ็มและ เอ็ม โอ เอ็น แกมรู้จักกันฉันจึงตบคุณเพื่อแสดงอำนาจและฉันคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหน้าด้านที่กล้าเกลี้ยกล่อมสามีของคุณจากนั้นทรินดีเอ็มก็ตระหนักได้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเธอคือคนที่ปลิดชีวิตเธอเธอยังตระหนัก นักด้วยว่าเด็กที่มีชื่อสุภาษิตคนนี้เป็นลูกของเธอซึ่งเธอไม่ได้เจอมาห้าปีแล้วและรู้ด้วยว่าเด็กออทิสติกเกิดจากผู้หญิงคนนี้เมื่อมาถึงจุดนี้เธอตัดสินใจลงโทษฉันที่ด้านหนึ่งของหลุมศพเธอเห็นอย่างนั้นและคิดว่าทั้งสองรู้จักกันแต่เธอกลับทำเหมือนไม่รู้จักกันและคิดว่าเธอเป็นโสเภณีที่รู้แต่วิธีหลอกล่อผู้อื่นเท่านั้นทรินดีเอ็มได้ยินแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกลัวว่าลูกจะถูกพรากไปแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่ทิ้งมันไว้ตามลำพังเพื่อที่เธอจะได้เข้าใจเนื่องจากความโกรธของเธอทรินดีเอ็มจึงจูบสามีของเธอริมฝีปากของเธอ ทั้งสองคนแนบชิดกันทำให้ประธานทอมรู้สึกว่าจูบนี้คุ้นเคยมากแต่เขาจำไม่ได้แต่ใครจะรู้ว่าทรินดีเอ็มเป็นนายพลจริงๆหรือไม่ อาการของเด็กคนนี้ไม่ค่อยดีนักถ้าไม่ไปโรงพยาบาลจะมีอะไรเกิดขึ้นเธอไม่ใช่หมอเหมือนกัน ดังนั้นอย่าพูดเรื่องไร้สาระนะหากเกิดอะไรขึ้นคุณไม่สามารถรับผิดชอบได้เด็กหญิงตัวเล็กมากจึงวิ่งเข้าไปกระทืบเธอแล้วเธอก็เสียชีวิตทำไมคุณไม่ปล่อยให้เธอไปโรงเรียนอนุบาล คราวนี้เด็กในรถก็วิ่งออกไปจับมือเธอแต่ทันทีที่สัมผัสก็เป็นลมทิศทอมเงียบมากจนขู่เธอว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเขาจะปลิดชีวิตแม่และลูกทั้งสองคนแต่สิ่งที่เขาพบว่าแปลกก็คือเด็กผู้ชายที่ปกติกลัวการฉีดยามากที่สุดกลับยอมฉีดยาให้เธออย่างเชื่อฟังเด็กชายถึงบ้านแล้วเพื่อพักผ่อนและจะรู้สึกดีขึ้นเร็วๆนี้หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือวิตกกังวลเมื่อเห็นเช่นนี้ผู้อาวุโสก็กังวลมากเช่นกันเขาจึงมอบขนมให้เด็กชายการยืนอยู่ข้างเลขาก็รู้สึกแปลกเช่นกันแม้ว่าเขาจะตัวเล็กมากแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธทั้งสองคนแค่จูบแล้วจูบ แค่พูดอะไรก็ได้ที่คุณต้องการเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้เธอก็ถามเขาทันทีว่าชีวิตลูกของเขาคำนวณเป็นเงินได้หรือไม่ เด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆได้ยินแม่โกรธเล็กน้อยจึงบอกว่าถ้าถูกผู้ชายหล่อจูบเธอจะไม่โกรธอีกต่อไป เธอเป็นคนจริงจัง พยายามแก้ไขปัญหาของเธอในเวลานี้ที่บ้านของ ซี อี โอ ความฝันอันเร่าร้อนของหญิงสาวที่จูบเขาในตอนเช้าทำให้เขานึกถึงหญิงสาวที่เขานอนด้วยเมื่อห้าปีที่แล้วแต่ไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรเขาก็ยังไม่สามารถมองเห็นร่างของเธอได้ชัดเจนของหญิงสาวคนนั้นแล้วคุณเป็นใครล่ะ ทำไมมันถึงรู้สึกคุ้นเคยขนาดนี้ ซี อี โอ จึงโทรหาเลขาของเขาเพื่อสอบสวนทรินดีเอ็มอย่างรวดเร็วโทตั้มยืนอยู่ข้างนอกได้ยินการสนทนาของเขาเพราะเขาไม่ต้องการให้เธอแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งเอเขาจึงตัดสินใจส่งใครสักคนมาจัดการกับทรินดีเอ็มจากด้านนี้ทรินดีเอ็มได้ยินเสียงเคาะประตูจึงเปิดดับประตูออกไปเห็น เอ ทู ทำยืนอยู่ตรงหน้าเธอทรินดีเอ็มชีวิตของคุณยอดเยี่ยมมากเขาไม่เพียงแต่ไม่ตายเท่านั้นเขายังกล้ากลับบ้านมาท้าทายฉันด้วยฉันจะทำให้คุณตายได้ครั้งหนึ่งหรือฉันจะทำให้คุณตายเป็นครั้งที่สองก็ได้พยายามเข้าใจว่าเธอยังไม่ตายฉันจะตายได้ออย ห้างไร หากคุณมีความกล้าก็ลองดูเขาปล่อยให้ชายสองคนเล่นเกมเลวทรามกับเธออยากรู้ว่าเธอถูกทั้งสองคนข่มขืนหรือเปล่าเธอจะยังหยิ่งขนาดนี้หรือเปล่า เราจะดูแลคุณอย่างดีอย่าแตะต้องฉันอย่าแตะต้องฉันอยู่ห่างๆมันมีกลิ่นหอมมาก ช่วยฉันด้วยยิ่งเธอดิ้นรนมากเท่าไรฉันก็ชอบมันมากขึ้นเท่านั้นอยู่ห่างๆช่วยฉันด้วย คุณสามารถทนต่อการสูญเสียได้หรือไม่ดราม่าหลุมศพจูบหลังเธอเตียวทำที่อยู่ด้านข้างเห็นดังนั้นก็โกรธทั้งสองคนอยากเข้าใจความคิดที่ผิดฉันไม่ใช่คนที่ต้องทนทุกข์ฉันแค่ทำตามที่เธอบอกแค่เกลี้ยกล่อมสามีของคุณเพราะต่อหน้าต่อตามากมายการไม่อวดตัวแม้แต่น้อยถือเป็นการไม่สมควรกับวิญญาณจิ้งจอกของคุณทิวทำรู้สึกโกรธเมื่อเห็นสิ่งนั้นการได้ยินเด็กดุเธอทำให้เธอยิ่งโกรธมากขึ้นคุณชื่องอนงอนใช่ไหม หลานกบของงอนงอนเธอคือทรินเดียมเด็กชายตอบและเธอก็รู้สึกว่าหัวใจของเธอกระชับขึ้นฉันรู้เพียงวิธีซ่อนความเจ็บปวดในใจอย่างเงียบๆเด็กชายต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษทรินดีเอ็มมอบนามบัตรของเขาให้กับหลุมศพเมื่อดูนามบัตรของเธอเขาก็ตระหนักว่าเธอก็เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาทางจิตเช่นกันพยายามเข้าใจ วันอันสงบสุขของเธอจบลงแล้วหลังจากพูดแล้วเธอก็หันหลังกลับและจากไปและเขาพบว่าเธอน่าสนใจมากทิวชาวช่วยฉันดูมันใช่ครับท่านประธานในเวลานี้เตียวทำเห็นว่าสิ่งต่างๆไม่เป็นปกติเขาจึงอยากจะอธิบายแต่เขาไม่ฟังจึงโยนเธอออกไปและจากไปแทนเตียวตามรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเพราะเธอ